แล้วนะครับเรียกส้มหล่นครับเข้าไปสู่รอบชิงเลยครับโดยที่ไม่ต้องออกแรงครับ
โอ้โหคุณแม่
การยาง ส่วนทางด้านจักรีครับเอ็กซ์โนวาครับ
คู่นี้ชนะเข้าไปชิงหนึ่งครับแพ้รับอันดับสามไปเลยนะครับ
แต่เอ
รวบชนะชิงที่หนึ่งครับแพ้รับอันดับสามไปเลยนะครับเพราะว่า
นะครับเดี๋ยวมาดูครับแท็กเอครับนันทวัฒน์วิจิตเนตรครับ
ได้ผ่านรอบ ไอ้นี่มาแล้วครับ
โจ๊กบางวัว จากการยางจากเชิงเทราครับเจอกับทางด้านของเทพรัตน์ส่งเสริมครับ
คู่แข่งได้ขอบายไปครับ
เอ็กซ์โนวารังชายสี่ครับ
หนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งห้าสองห้าครับ
เวลาเป็นไงครับ
วันวิเนตเหมือนกันคุณ
เก้าแปดสี่สี่ครับ สิบจุดศูนย์หนึ่งหกครับ
โอ้โห
สองร้อยยี่สิบเอ็ดสองร้อยยี่สิบสองครับ
โอ้ที่ทำเวลาดีครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โจ๊กบางวัวครับ
หกสิบฟุตหนึ่งจุดสี่สามศูนย์
เข้าไปชิงอันดับหนึ่งครับ
จบเวลาด้วย เก้าจุดแปดสี่สี่ โอ้โห เร็วชิบหาย ก็ได้